ซึ่งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเรานะคะ ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ ก็ได้ดึงสี่เสาหลักนะคะ สกัดกั้นยาเสพติดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะคะ เดินทางมายังอาคารลานพิกุล มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส พร้อมด้วยคณะค่ะร่วมงานวันรวมพลมวลชนแก้ปัญหายาเสพติดชายแดนใต้นราธิวาส จัดขึ้นด้วยความร่วมมือของพลเอกชาญวิทย์สุขสงฆ์อดีตเสนาธิการทหารบกในฐานะประธานคณะทำงานการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าในการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่แพร่ระบาดของยาเสพติดแบบจริงจังค่ะ ซึ่งที่ผ่านมากว่า ห้าสิบ ปีนะคะ ภาครัฐก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้หลังจากกอรมนภาคสี่ส่วนหน้านะคะนำงบประมาณให้ภาคประชาชนดำเนินการก็พบว่าบรรลุเป้าหมายสามารถสกัดกั้นการแพร่ระบาดของยาเสพติดได้โดยเฉพาะในชุมชนและหมู่บ้านต่างๆด้วยการนำผู้เสพไปเข้าทำการบำบัดยังศูนย์สองแห่งคือศูนย์บ้านแสนสุขและศูนย์อุ่นไอรักจังหวัดปัตตานีทำให้ผู้เสพกว่า ห้าร้อย รายเลิกยาเสพติดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมยังมีการจัดเจ้าหน้าที่ภาคเอกชนติดตามพฤติกรรมไม่ให้กลุ่มดังกล่าวนี้นะคะเข้าไปมั่วสุมซ้ำอีกค่ะ
ค่ะทางด้านของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องค่ะก็ได้กล่าวว่าจังหวัดนราธิวาสค่ะเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญซึ่งจังหวัดทางภาคเหนือค่ะมีการสกัดกั้นไม่ให้เข้าโดยจังหวัดนราธิวาสเราจะมีการสกัดกั้นไม่ให้แพร่ระบาดกับการไม่ให้เป็นทางผ่านให้ไปเป็นประเทศเพื่อนบ้านค่ะซึ่งถ้ามีการค้ายาเสพติดมันก็จะแฝงไปด้วยของหนีภาษีค่ะการค้ามนุษย์ยาเสพติดค่ะเป็นปัญหาของประชาชน โดยปัญหาของประชาชนนะคะมาร่วมกันแก้ไขปัญหาซึ่งทางด้านกระทรวงยุติธรรมสำนักงานปปส.และรัฐบาลนะคะก็จะมีการส่งเสริมและสนับสนุนโดยให้ฟังความคิดเห็นของผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นและส่วนราชการต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เพื่อต้องการให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นรูปธรรมภายในหนึ่งปีค่ะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกันค่ะ
ในสามจังหวัดเราไม่ใช่เป็นแหล่งผลิตก็ตามแต่เป็นทางผ่านและที่สำคัญเป็นแหล่งแพร่ระบาด ตัวเลขที่เป็นรูปธรรมก็คือ ถ้าในเรือนจำ ที่ข้อหายาเสพติดของนราธิวาส ปัตตานียะลาเนี่ยก็ ห้าพัน กว่าคน แต่แล้วก็มีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าถูกจับครอบครองยาเสพติดและเสพและศาลไม่ได้ลงโทษอยู่คุมประพฤติแล้วให้กลับไปอยู่ตามหมู่บ้านตามชุมชนเนี่ยอีกประมาณ หกพัน กว่าคน รวมก็ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน นะ หนึ่งหมื่นสองพัน ยังโชคดี ห้า ห้าพัน คนเนี่ยอยู่ในเรือนจำซึ่งพวกนี้ถ้าอยู่ในเรือนจำเนี่ยเรือนจำก็จะควบคุม ไม่ไม่ใช้ยาต่อแต่ว่า ที่ตำรวจจับแล้วบางทีไปถึงศาลศาลเห็นว่าเป็นคดีไม่ลงโทษให้รอลงอาญา แล้วให้สั่งให้คุมประพฤติเนี่ยจะไปอยู่ตามหมู่บ้านชุมชน อันนี้ก็จะเป็นที่ประชาชนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมตำรวจจับ แล้วพออีกสองสามวันปล่อยมา ซึ่งตรงนี้อาลาจะมาคุยกันว่าทำยังไงจะให้ คนทั้งสองกลุ่มเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในเรือนจำเนี่ยเราต้องยอมรับว่าเขาเป็นผู้ก้าวพลาดเขาก็ยังเป็นประชาชนที่มีศักดิ์ศรีเราจะพยายามพัฒนาคือเราเบื้องแรกก็ดูว่าให้เขาได้หายแล้วเสร็จแล้วมาสร้างงานสร้างอาชีพ ก็จะทำให้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส